วันนี้เรามีรถกระบะสภาพสวยราคาดี ที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก และใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว นี่เลยค่ะ MG Extender Double Cab 2.0 GRAND X เกียร์ออโต้ กระบะ 4 ประตูที่ให้ความหรู ความกว้าง และสมรรถนะเกินราคา คันนี้มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ดุดันลงตัว ภายในกว้างขวาง นั่งสบายทุกที่นั่งค่ะ เบาะหนังแท้เดินด้ายแดง สปอร์ตสุดๆ หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ กล้องมองหลังชัดเจน และระบบความปลอดภัยจัดเต็ม สนใจมาลองขับมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ รถอยู่ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 086 123 4449 หนิง